พามาดูแก้ระบบนะครับเชื่อไหมวันนี้ทั้งวันผมไม่ไปไหนเลยอยู่เนี่ยทั้งวันนะครับ เป็นงานที่ยากมากๆแล้วตั้งแต่ผมทำมาใช่ปะอันนี้น่าจะยากมากๆสำหรับผมนะครับ คือด้นสดเปลี่ยนแผนได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่า หน้างานแม่งเกิดขึ้นได้หมดอะไรที่ไม่เจอเจอนะครับและก็ยากมากๆเลยนะครับ อันนี้คือ เขียนไว้แบบที่แบบที่สักสามสิบแล้วกัน <laughs> ของวันนี้นะครับเขียนไว้แบบที่สามสิบนี่เห็นเข้าใจไหมอันนี้คือตัวถังหลังบ้านอันนี้ตัวท่อน้ำทิ้ง วิ่งมาแบบนี้วิ่งมาแบบนี้อันนี้คือตัว รับน้ำฝนข้างหลังวิ่งมามันมีเอี้ยวคานคอดินตัวนี้ออกมาเราต้องเอี้ยวหลบเขาอันนี้คือตัวถังใบนี้วิ่งออกมาเจอหน้าบ้านอันนี้คือตัวถังหน้าบ้านครับผมจะพาไปดูตั้งแต่ตัวถังหลังบ้านก่อนครับ เราทำไม่เสร็จแน่นอนนะครับวันนี้แต่ว่าให้ดูคร่าวๆก่อนได้ เดี๋ยวพาไปดูตัวถังหลังบ้านก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่ายากมากครับ จริงๆอ่ะควรให้ควรทำตั้งแต่คานคอดินนะครับอันนี้คือบ้านสร้างใหม่นะครับไม่ได้บ้านรีโนเวทหรืออะไรเขาสร้างบ้านขึ้นมาใหม่นะครับแต่และก็ทำไว้หมดแล้วถังเถิงเขาฝังหมดแล้วนะครับแต่ว่าระดับถังนะครับสูงกว่า เอ้ยต่ำกว่าสาธารณะไปเก้าสิบเซนนะครับก็คือถังลึกลงไปในนรกอะครับง่ายๆน้ำไม่มีวันไหลออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับเป็นไง อันนี้คือพระเอกหลักของหลังบ้านระดับทั้งหมดเนี่ย ระดับทั้งหมดนะครับมาจากตัวนี้เลยนะครับมาจากตัวชักโครกตัวหลังบ้านตัวนี้เลยนะครับตัวท่อน้ำทิ้งด้วยระดับทั้งหมดค่าตัวนี้ไม่ยกขึ้นมาช่วยนะครับหลังบ้าน หมดสิทธิ์เลยครับ เนี่ยพอเราวิ่งไปนะครับตัวท่อน้ำทิ้งเราก็วิ่งไปตามนี้อันนี้ห้องน้ำนี่ผมสร้างให้เขาใหม่ครับเขาจะได้มีใช้ครับ นี่ วันนี้เราก็ได้ไม่เยอะนะครับลงถังไปได้สามใบแล้วก็ขุดยากมากมีแต่ปูนนะครับ มีแต่ขี้ปูนมีแต่ขยะตรงนี้นะครับไม่มีอะไรที่มันเป็นดินเลยนะครับ ส่วนอันนี้ฝั่งนี้คือแนวท่อนะครับแนวท่อที่ผมให้ดูในแบบเห็นไหมครับหนูวิ่งไปหลังบ้านตัวนู้นเพื่อรับน้ำฝนเห็นไหมครับ อะไรครับส่วนตัวนี้มาตรงกลางนะครับไอ้ตรงกลางที่เป็นใยแมงมุมเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้แหละคือตัวแปรเพราะว่าท่อน้ำทิ้งทั้งหมดจะต้องวิ่งมาทั้งสองฝั่งมาเจอเป็นบ่อพักเป็นสามทางสามทางสองสามทางนะครับแล้วก็วิ่งมาเจอตัวถังตัวกลางนะครับถังกลางเนี่ยรับของตึกตึกนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นถังพันลิตรนะครับพันลิตร แล้วก็วิ่งมาเจอสามทางตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวแปรสำคัญนะครับ ระดับทั้งหมดนะครับจะต้องไหลไปนะครับเพราะว่าท่อน้ำทิ้งตัวนี้เราไม่สามารถกดลงได้แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่บน footing แล้วนะครับ เนี่ยที่เราเห็นคือ footing นะครับอันนี้คือของเก่าที่ช่างทำไว้ เนี่ยอันนี้คือปากบ่อพักสี่สิบคูณห้าสิบนะครับแปลว่าเขาลึกกว่าระดับไปแหละเก้าสิบเซนนะครับ เห็นไหมครับท่อน้ำทิ้งตัวนี้เขาขุดออกไปสาธารณะไม่ได้นะครับเขาขุดลงไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาขุดเขาจะต้องตัด footing ของตัวบ้านนะครับแปลว่าเขาทำไม่ได้ครับ นี่นะครับระบบเราต้องเดินใหม่หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมเราต้องเดินมาใหม่หมด บอกเลยว่าโหดและหินมากนะครับยากมากครับ เนี่ยพอเราได้ระดับตัวนี้นะครับระวังท่อน้ำทิ้งบน footing เสร็จท่อน้ำน้ำทิ้งจากบน footing เนี่ยไหลไปลงหน้าบ้านนะครับแล้วก็ไปลงสาธารณะแล้วเราก็จะมารับตัวถังใบนี้อีกนะครับ ตัวถังใบนี้ก็คือตัวแปรเหมือนกันนะครับผมนี่ ถังใบนี้มันจะต้องต่ำกว่าคานคอดินเพราะมันมีห้องน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับห้องน้ำเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นท่อแนวท่อน้ำทิ้งนะครับเพื่อมารับตัวสามทางตัวนี้ตัวที่พี่ช่างยืนอยู่นะครับ สามทางตัวนี้ก็จะไปลงสาธารณะเหมือนกันครับทุกอย่างคือแก้หมดนะครับอย่างที่คุณเห็นเนี่ยผมยืดเยอะเนี่ยไม่มีดินเลยนะครับมีแต่พวกขี้ปูนเศษปูนนะครับ คือไม่มีอะไรที่เป็นดินเลยครับคือมีแต่เศษปูนล้วนๆครับอย่างดีนะครับเราขุดลงไปเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบมันยังเจอดินให้เราตอกเสาเข็มได้นะครับ นั่นเป็นเรื่องดีนะครับที่ยังตอกเสาเข็มได้ อันนี้คือแนวท่อต่างๆของเรานะครับ อย่างที่บอกครับโหดหินมากยากมากนะครับงานนี้แต่ก็ทำได้ใช้เวลาหน่อยสองวันนะครับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวเหลือต่อพวกระบงระบบลงนะครับเห็นไหมครับ เราไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะครับผม ดูแบบเขียนเขียนแล้วเขียนอีกใช้โฟมอันนี้เป็นเป็นสิบสิบอันครับ กระดาษลังนะครับฉีกมาเป็นสิบสิบแผ่นนะครับเพื่อมาเขียนกว่าจะได้กว่าจะลงตัวอันนี้คือด้นสดนะครับ ด้นสดเขียนนะครับค่อยๆล่างค่อยๆหาระดับเลเซอร์ก็ยิงไปตัวเลขก็ทดมานะครับสาธารณะก็ไปยิงดูนะครับค่อยๆทดกว่าจะได้อะไรที่มันสมบูรณ์ครับกดไปเกือบหกโมงเย็นแล้วครับตอนนี้หกโมงเย็นแล้วครับเพิ่งจะได้ระดับจริงๆเพื่อจะได้เพื่อจะได้ระดับท่อท่อน้ำเพิ่งจะไหลเพิ่งจะสมบูรณ์ครับนี่แหละครับแก้ระบบนะครับผมถึงบอกว่าแก้ระบบจริงๆยากจริงๆนะครับดีนะผมมีคนงานสิบเก้าคนมีประสบการณ์เยอะนะครับถึงได้มาจุดๆนี้ได้ครับถ้าคนงานไม่เยอะประสบการณ์ไม่ถึงนะครับผมบอกเลยว่าหมดสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันมีทั้ง footing มันมีทั้งคานคอดินและพื้นที่ก็จำกัดและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ขุดดินนะครับอันนี้เราขุดขี้ปูนขุดหินขึ้นมา ขยะต่างๆที่อยู่ใต้บ้านเขาเราต้องขุดเขาขึ้นมาเพื่อฝังถังบำบัดแล้วก็ตอกเสาเข็มนะครับ ผมเลยบอกว่ามันยากมากๆนะครับ